ไอเคเป็นปะเนี่ย
กูเป็นเป็ด
ยิ่งเป็นนะเค
มันมันคงจะได้ตัวซ้ำอยู่เลยเพื่อน
เออมีโอกาสเลย
โอ้หนึ่งในร้อย นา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  วิสัยอยู่ในนั้นเหรอเฮ้ยเฮ้ย กูฆ่านะ คุยใครมาเดินผ่านวะ โอเค โอ้ย
แต่
พามันเนี่ย
ฮ่าฮ่า มีก่อน
ชดาไปไหนสวัสดีเพื่อน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมอกหนา ไอเคอยู่ด้านในเนี่ย
ไอเคอยู่ห้อง
อืมตีหัวหนูให้อืม อืม
มันฆ่าได้สบายนะเนี่ย
อืม อืม อืมเฮียหัวตีหัวหนูไม่โดน กระจา อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
หมอกลงหาไม่เจอ เอานะ
เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย
เอา
ไอเค
ที่ไหน
เมื่อกี้ไอเคยืนไอเคไอเคยืนทำไอเคยืนทำ quest คุยกับคนอยู่เมื่อกี้เห็นกูเห็น
ไม่รู้ว่ามองไม่เห็น
มันอยู่ข้างกูเลย
เลย
แล้วพอกูเดินขึ้นไปไอเคตาย
เฮ้ยตาหน้าเปลี่ยนเป็นด่านที่เราถนัดด่านวันแรกอะที่เรา
ไม่
เออเอา
สลับสลับกันก็ได้ สลับสลับเนี่ยแล้วแต่จะได้ไม่น่าเบื่อไง
เฮ้ย
แล้วเอาไงนี่
อยู่ไหนกัน
ไอ้หมอกมันลงที่มองไม่เห็นเมื่อกี้
กูอยู่ตรงนั้น
ใช่ใช่
ตรงไอ้เป็ดกะหรี่อะ
ติดกะลี
กะหรี่เหี้ย
กูอยู่ตรงสแตมเฮ้ยแต่กูเห็นล่าสุดกูเห็นล่าสุดกูเห็นล่าสุดอ่ะกูเห็นไอ้นนท์อยู่กับพี่อ่อม แล้วพี่อ่อมบอกว่า แล้วพี่อ่อมบอกว่าตานี้ชนะอีกเปล่าแล้วไอ้นนท์ก็บอกว่าอะไรนะ ไม่เชื่อแล้วตานี้เหลี่ยม
skip มา skip skip ให้ให้ให้รู้ๆไปเลย
ว่าพี่อ่อม
หมอกมันลงอ่ะ
ว่าพี่อ่อม
หมอกมันลงหมอกมันลงหลบหมอกอยู่
ไม่
ว่าพี่อ่อม
ขวาบนนะ
หลักฐานมันยังไม่พอ skip ไป
ขวาบนเนาะขวาบนขวาบน
ขวาบนขวาบน
กูพี่อ่อมไม่รู้พี่อ่อมว่าพี่อ่อม
พี่หอม
กู skip แล้วกัน
เพื่อใส่ร้ายเราเพื่อเป็นเองก็เปล่าเหอะ
เคนทาโร่
ไอคนแบบนี้แหละ
แกมึงหยุดต้องตาย
ระวังเถอะล่อไปดูชดา
ใส่ถึงจะฆ่ามัน
เอาไปดูชดาเธอเธอดูชดาห้องเราเปล่า
เอาอาร์มโดนใครน่ะโดนกันเอง
บุ๋มบุ๋มบุ๋ม
พี่เชื่อใจกูดีเพื่อนรัก
เชื่อใจกูได้
โอ้โหอะไรวันนี้
อยากชอบเลย เธอไปดูชดา
สวัสดีไอเคสวัสดียินดีต้อนรับสู่โลกวิญญาณ
ถูกถูกถูกใครฆ่าถูกใครฆ่า
ไอ้ปาดกับ
เออไอ้ปาดนั่นแหละคนฆ่าเฮ้ย
ไอ้ปาดมันเค้นกูมันเล็งกูเลย
อย่าให้กูได้เป็นฆาตกรมันนะเดี๋ยวจะล้างแค้น
เออกูจะล้างแค้นไอ้ปาดนี่แหละล้างแค้นไอ้ปาดนี่แหละ
เราอะเรียบร้อยอาร์ม
ไอ้เหี้ยดังเห็นใครวะ
ด้านเน็ตเพื่อนอัศรีกับไอ้ปาด
อัพฮับอัพฮับ
อ๋อห้ามบอก
ครับผม เรียบร้อย
กูจะล้างแค้นกูบอกเลยไอ้ปาดเตรียมตัวไปเลย
กูผีติดตาม
วอเชอร์นี้ทำอะไรได้แล้วนะ
ตามไอ้ปาดแล้วบอเจอมันคือมันจะ
วอเชอร์นี้ทำอะไรได้นะ
กินเนื้อที่ฆาตกรมันฆ่า กินครบสามปั๊บชนะเลย
โอ้ยไฟ
แต่มันยากแค่นั้นแหละเพราะคนมันจะอยู่กันเยอะๆเออ
ไอ้เหี้ยเจนทาโร่มันโดนกูแน่ย้ายกูเป็น
ไอ้อาร์มไอ้ไอ้นนท์และอาร์มนี่มี carnivore ด้วยคือแบบฆ่าเสร็จปั๊บกินศพเองอ่ะโกงนะเนี่ย เออมัน carnivore มันมันแดก
นั่นคานิวาลดัก
ศพไปด้วยบอกค่ะ
เออ
นี่ กินข้าวปั๊บแดกเรียบร้อยศพ
หรือว่าดัก
กูไม่เห็นศพที่กูหาย
เลเวอร์ดักก็คือตาย
เลเวอร์
ถ้า
ตายคู่เลย
รักตายเราตาย
นี่ถ้าอัศรีตายก็นั่นแหละ
เลเวอร์กูดด้วยใช่ปะ
เออเออ
ถ้าอัศรีตายไอ้หมาก็แตก
แล้วทำไมเราไม่ไปทำ quest
เออวะ
มาดับไฟสักทีสิ
เออว่าลืม
ไม่ทำแล้วขี้ค้านชิว
ดับไฟกันสักทีสิทำไมไม่ดับล่ะหืมทำอะไรกันทำไมไม่ดับไฟตายกันหมดแล้วนี่สิบวินี้ไม่ดับไฟนี้
เรียบร้อยกูว่าจบ
ร้อยไฟไหม้
จบกูว่าจบแล้ว
ไฟไหม้
จบแล้ว
นี่เจอศพ
เอาอุ้ยมีทันว่ะเอาทัน
ทันอาจจะเจอศพเฉย ยืนดูยืนดูโชว์
ไอเคนทาโร่
ไหนวะ
ไอเวทตาประทับนี่ทำไงอ่ะ
อเล็กแตก
ปั๊มตา
อเล็กแตก
หน้าอะไร
อยู่ไหนวะเนี่ยหาไม่เพื่อนไม่เจอ
น่ายืนดูศพกัน
เวอร์
เฮ้ยไม่ทำ quest หรอ
โอ้ย มีการยัดเงิน เอ็น พี ซี ด้วยไอ้เหี้ยเฮ้ย quest โคตรหลากหลาย
โกเสร็จไปแล้ว quest
ทำ quest กันไปทำ quest ไม่เสร็จเลย
ทำเสร็จแล้วทำเสร็จแล้ววุ้ยนี่อีกศพหนึ่งนี่
อังกฤษอ่ะ buy one get free ให้คะ
เฮ้ยกูตอบมั่วเลยบอกเลย
เป็นเนื้อเรื่องใช่ไหมเนื้อเรื่องใช่ไหม
กูไม่อ่านกูตอบมั่วเลย
เนื้อเรื่องกู
หรอ
เนื้อเรื่องกูตอบมั่วไอ้เหี้ยแม่งไม่รู้
แหม
ตอบมั่วเลย
คุยกัน
ไม่ได้ละ
เชื่อกูกดกระดิ่งแล้วมึงจะรู้ว่าใครตายบ้าง
สวัสดีนางฟุบุกิ
เขียนทาโร่บอกเลยถึงกูจะได้ไม่เป็นผีกูจะ
ปาดโดนเนี่ยปาดเป็นเมื่อมึงก่อน
มึงมึงสร้างแค้นหน้าปาดสร้างแค้นตั้งแต่ต้นเกมเลยนะ
กูไม่ได้
ใครตายมั่งนี่
ต้องโดน
เธอเธอไปดูชดานี่กูไม่เชื่อละเธอเธอ
เธอดูชดานี่ไม่เอาละไอ้พอ
แล้วทำไม
พอ
เรียบร้อยแล้ว quest เสร็จแล้ว
พี่พี่อ๋อมเล่นอะไรมึง พี่อ๋อมเล่นอะไรมึง
รอบที่แล้วรู้สึกเขาลากไอ้นนท์ไปฆ่า
เออไอ้เหี้ยเธอเธอไปดูชดาไอ้สัตว์
เดี๋ยวนะทำไมกูตายอ่ะนี่
เรียบร้อย
สีแดง
โอ้ย
อันนั้นไงปาดแต่
กู report ทำไมกูตายอ่ะ
มึง lover ไงไอ้ป่าดมันเป็นผีเหมือนกันถ้าตายก็เรียบร้อยเลย
กูกดกูกะว่าจะแบบกูกูเว้ยไม่ไม่เดี๋ยวกูไม่ไม่อัศรี
ไม่ทันดูสี
กูจะไม่
ฆ่าวะ
กูกูกูไม่กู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 จะฆ่าคนอื่นเว้ยกูจะฆ่าคนอื่นปุ๊บแล้วกูไปโดนอัศรีกูตายคู่เลยเหี้ย
โอ้
กูแบบกูกูจะฆ่าคนอื่นแล้วก็แบบกด report ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
แล้วเพื่อนไปไหนหมดนี่เอาแล้วเจอศพใครนอนตายอยู่ไอ้ไอ้ไอ้อัศรี
เอาเหี้ยสองศพเลย เอาโหวตดิโหวตโหวตเอาหยิบของเลยอ๋อตัวกินศพ
เออกินศพกินศพทีนี้
ตัวกินศพ
เพื่อนครับทำตัวกินศพ
ศพหนึ่งชนะเลยนะ
เขาก็ชนะแล้ว
กินศพหนึ่งนะแล้วเนี่ยอยู่กลางบ่อน้ำเลยเนี่ย
เนี่ย
อยู่กลางรูปปั้นเลย
ทำไมไม่กดโหวตกัน
มาเจอ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อยเอานั่นไง
ไม่
กินเนื้อไงกินเนื้อคนสามวัน
ตัวกินตัวกินตัวกิน
กูตายเพราะอะไรนะเมื่อกี้กูตายเพราะอะไรนะ
กูฆ่า
คนเลเวอร์
กูไง
เลเวอร์กู
ตายเพราะเลเวอร์ไง
กูรักแน่ตายคือถ้าไอ้เนี่ยปาดแรงแค้นนี่จะไปส่งถึงมึงแน่นอน
ยังไม่ได้เลย
อะไรปาดมัน
เตรียมตัวไว้
ทำอะไรให้มึงปา
ไปเร็วกดเลยกดเลยไม่ต้อง
ไม่รู้มึงเดินผ่านมา
ไม่รู้ เมื่อกี้ปาดวิญญาณตามติดมึงสี่ห้าคนเลยเมื่อกี้
อ่ามามามากูขอโทษ
เฮ้ยกู double kill
โดนแน่ไอ้ฮัมโดนแน่
ไอ้ทีมเติมไพ่ป่ะ
กูทำภารกิจเสร็จ
ดูคุยคุย quest อยู่กับไอ้นนท์นะปาดคุย quest อยู่ดีๆสักพักหนึ่งจ้วง
นอน
ควยกูเดินเดินไปในห้องทำ quest อยู่
นอน
ไอ้ฮัมมาปาด
อะไรอะไรอะไร
กดกด
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ไม่อยู่ตอนนี้ก่อนก่อนเปลี่ยนห้องไหมเปลี่ยนห้องไหม
ก็เปลี่ยนห้องก่อนห้องก่อนสลับสลับเป็นด่านแล้วเขาเรียกหาดอ่ะ
แล้วแต่
เอาสร้างห้องใหม่เหรอสร้าง
เอาเศร้าใหม่
สร้างห้องใหม่เลย แล้วใครออกไปก่อนนะ